ร้านชาบูพระเอกลิเกขอโทษยอมรับที่วัดส่วนสูงต่ำกว่ามาตรฐาน จากกรณีที่ลูกค้ารายหนึ่งค่ะได้โพสต์ข้อความรีวิวร้านชาบูของพระเอกลิเกดัง ว่าวัดความสูงเพิ่มเกือบ 10 เซนแล้วมีการให้มานัดวัดส่วนสูงใหม่อีกครั้งในอีก 7 วัน จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ค่ะ ล่าสุดทางเพจ Facebook Koji Official ได้ออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้งเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยมีการระบุว่าวันนี้ทางเจ้าของร้านได้นำตลับเมตรมาวัดส่วนสูงในร้านแล้วนะคะ ปรากฏว่าที่วัดส่วนสูงของทางร้านนั้นต่ำกว่ามาตรฐาน 2.5 เซนติเมตรซึ่งทางเจ้าของร้านได้ทักข้อความไปขอโทษลูกค้าเป็นการส่วนตัวแล้ว ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้อีกครั้ง ในไลฟ์เมื่อวานทางร้านไม่ได้ใช้ตลับเมตร จึงเกิดความคลาดเคลื่อนจริงๆ แต่วันนี้เรามาเช็คอีกครั้งเพื่อความแน่ใจค่ะ โดยทางร้านแจ้งเพิ่มเติมว่า หลังจากนี้ทางร้านโคจิซุกิยากิขอยกเลิกคิดราคาเด็กจากการวัดความสูง ทางร้านจะดูช่วงอายุเป็นหลัก โดยแสดงเป็นหลักฐานทางเอกสาร คืออายุ 1-5 ปีทานฟรี อายุ 6-12 ปีจ่าย 150 บาท และ 13 ปีขึ้นไปราคาผู้ใหญ่ค่ะ ทั้งนี้ทางร้านขอยุติเรื่องที่วัดความสูงไว้เพียงเท่านี้ เมื่อเป็นความผิดพลาดของทางร้านตั้งแต่แรกที่เริ่มเปิดร้าน ทางร้านก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข และขอโทษคุณลูกค้าเสมอค่ะ